สวัสดีครับสำบายดีสวัสดีพี่น้อง มันนี่มากับบออมเซโนคือเก่าคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเด้อครับมันนี่บออมก็ อยู่ที่อ่า หรือว่าอยู่ที่สยามไม่ใช่สยามสิ หน้าประตูน้ำนะ มาดูวิวบรรยากาศกลางคืนของเมืองไทยนะครับดู โอ้โหครับ สวยอะไรขนาดนี้ครับระยิบระยับหน้าเมืองไทย นี่ก็คืออัปเดตล่าสุดครับสกายวอล์กเมืองไทย ว่าคนจะเยอะขนาดไหนนะครับทุกคนเออ ป้าดครับทุกคน นี่คือวิวบรรยากาศเมืองไทยนะครับ ช่วงกลางคืนเนาะ บอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับ ส่วนมากอ่ามีแต่ชาวต่างชาตินะครับทุกคนดู คืออ่าสัมภาระหรือว่าสิ่งของเนาะเสื้อผ้า มาซื้อที่อ่า แพลตินัมครับผม โอ้โหครับ ดูนะ เยอะเยอะครับ โอ้ เจริญขนาดนี้เลยเหรอเมืองไทย ดูครับสกายวอล์กนะ ดูแบบ สะอาดสะอ้างเนาะยาวครับ เดินได้สะดวกสะดวกสบายนี้ ใครอยากมาเดินช่วงเวลากลางคืนก็ เหมาะอยู่นะเพราะว่าวิวจะสวยกว่าตอนกลางวันนะ ถ้าตอนกลางวันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะตอนกลางคืนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คนละ feel กันเลยนะ ส่วนมาก ต่างชาติจะเยอะครับ ดูครับเมืองไทยทำอีกแล้วดู ความสวยเนาะ สวยมากครับ ส่วนมากอ่า ต่างชาติก็จะมาแบบอ่า เป็นขบวนขบวนนะครับมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วมาซื้ออ่า สินค้าเมืองไทยเนาะจับจ่ายใช้สอยครับ นี่ครับดูดิ เหมาไปเป็นถุงเป็นถุงเลยนะครับแต่ละคน ขาย เหมือนเทน้ำเทท่าเลยนะสินค้าไทย โอ้ เมืองไทยน่าเที่ยวแบบนี้นี่เองครับสงกรานต์บอกเลย ถนนสายนี้นะ คนเนี่ยแน่นแน่นอนครับรอชมคลิปของเซโนได้เลยนะ ช่วงสงกรานต์ครับ จะมาถ่ายให้ให้ทุกคนได้ดูเนาะช่วงสงกรานต์นะ บอกเลยคึกคักแน่นอนครับอันนี้ก็มาอัปเดต ล่าสุดนะครับ ดูฝั่งโน้น ดูครับ มากันเป็นแถวเลยครับ เนาะ ดู ความสะอาดสะอ้างเนี่ยบอกเลยว่ายก ให้เป็นที่หนึ่งเลยนะครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะของเมืองไทย ดูครับฝั่งโน้นนะ บิ๊กซีราชดำเนินเนาะ โอ้โหครับ สวยอะไรป่านนี้ครับ พามาดูความเจริญเนาะดูว่ามีแต่ต่างชาตินะ แต่น่าจะเป็นสาวอินเดียหรือเปล่าครับ ดูคน ว้าว คนเต็มครับ ส่วนมากมุมนี้แหละแต่ยอดฮิตที่สุดนะทุกคน คนเดินมาจากมุมนู้นนะครับเดินจากมุมนู้นสกายวอล์กแล้วก็ลงบันไดเลื่อนบางคนก็เดินมานี่แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาตรงนี้ตรงมุมตรงกลางอ่ะจะเป็นอ่าจุดไฮไลท์นะ ที่แบบอ่าทุกคน ไม่พลาดที่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะตรงกลางเลยครับเพราะว่าสวยจริงๆโดมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยครับโน่ ข้างล่างเนาะ โอ้โหครับ มีแต่ นักท่องเที่ยวนะเมืองไทย มองที่ไหนก็มีแต่อ่าสวยๆนะครับทุกคน ดูนะ ดู นี่ครับ ขึ้นมาจากบันไดเลื่อนเนาะ คนเยอะแบบนี้เองครับ เดินมาจากมุมนู้นครับดู มุมล่างครับ สวยๆครับ เนาะมากี่ครั้งยังก็ไม่ค่อยเบื่อนะทุกคน มาอัปเดตเนาะ ต่างชาติ เยอะเยอะจริงๆดูมุมนู้นครับเดี๋ยวเดี๋ยววอมจะพาไปดูเนาะให้ดูบรรยากาศ นักท่องเที่ยวดูครับขึ้นมาบันไดจากโน้นครับ หลั่งไหลกันมาเนาะ เป็นขบวนขบวนแล้วนะ ออกมาจากบิ๊กซีราชดำเนินเนาะหรือว่ามาซื้อสินค้าไทยดูครับฝั่งนี้เนาะ นี่ครับที่สังเกตก็คือป้ายครับพี่น้องนี่แยกประตูน้ำแยก อ่าพันทิพย์นะบอกรายละเอียดเรียบร้อยเลยนะครับนี่แหละคือเมืองไทยเนาะ ความใส่ใจและรายละเอียดบอกทุกรายละเอียด ที่เกี่ยวกับเมืองไทยไปตรงไหนตรงไหนครับถามคนได้เลย โน่นไปโน่นก็จะเป็นอ่า แพลตินัมหรือพันทิพย์นะที่บอมได้เดินมาจากมุมนู้นแล้วก็มาหยุดที่มุมนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะ มาดูมุมนี้ทุกคน โอ้โหนักท่องเที่ยวดู มีแต่นักท่องเที่ยวนะ มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ ดู โอ้โหเดินเต็มครับโน่นครับ มาจากข้างล่างเนาะ แท็กซี่รถเมล์เนาะจอดรอรับผู้โดยสารครับ ดู เยอะจริงๆนะดูครับ ทุกคนต้องยืนถ่ายรูปครับ เพราะว่า สวยจริงๆดูครับนี่ ความสวยของเมืองไทยเวลากลางคืนนะครับ อืมดูครับ ขึ้นบันไดมาเนาะ เยอะจริงๆครับดู ดูฝั่งนู้นครับ แค่สถานที่ที่เดียวก็ กินขาดลอยแล้วครับเนาะ บ้านหมออมยังไม่มีแบบนี้เลยนะครับผม แบบนี้นะเนี่ยสกายวอล์กแล้วก็มีห้างแบบนี้ยังไม่มีนะทุกคนแค่ที่เดียวก็ อ่านักท่องเที่ยวมาเหลือเฟือแล้วเนาะ นี่ก็น่าจะเข้าไปบิ๊กซีนะ โอ้ครับ ดูครับ เอากระเป๋ามาใส่เลยนะทุกคน นี่คือบิ๊กซีเนาะเข้าทางเข้าบิ๊กซี ซื้อสินค้าไทยแหละ เดินจากมุมนู้นครับ คนเยอะทุกที่จริงๆครับเมืองไทย ต่างชาติมาก็ยังต้องว้าวครับ เห็นแบบนี้นะ สถานที่แบบนี้เมืองไทย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามช่อง YouTube บอมเซโนครับ สิ่งสำคัญคือบ่กดข้ามโฆษณาพี่น้อง นั่นแหละสนับสนุนบอมทางช่องทางหนึ่งเด้อ เพราะว่าพี่น้องฝั่งไทยบ่พี่น้องฝั่งลาวและทั่วโลกทุกๆประเทศแหละครับ เนาะ บอมกลับมาอัปเดตเรื่อยๆว่าใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้ว บรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะปะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับสำบายดี